สวัสดีค่ะ ดิฉันนะ Thanaporn Imsuk วันนี้จะมาทำการบ้านวิชาการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะ เรื่องการทำเวลาค่ะ ก็คืออันดับแรก เราก็จะเขียนโค้ดพื้นฐานของภาษา C ก่อนนะคะ ต่อมาเราก็ จะใช้เพิ่มเข้ามาคือ sharp include แล้วก็ windows dot h นะคะ ฟังก์ชันต่อจาก main ก็คือเราจะใช้ int ค่ะ แทนชั่วโมงเป็น hour แล้วก็ min ก็คือ minute นะคะ แล้วก็ sec คือ second ค่ะ คือวินาทีนะคะ เราจะใช้คำสั่งของ while ค่ะ แล้วก็เราจะทำให้มันนับเวลาไปเรื่อยๆจนถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็จะรีเซ็ตกลับมาใหม่นะคะ คือเราจะใช้ฟังก์ชันของ for ค่ะ เพื่อวนกลับมาเรื่อยๆ โดยกำหนดให้ชั่วโมงตอนแรกเท่ากับ ศูนย์ แล้วพอมันถึง ยี่สิบสาม มันก็จะเริ่มกลับมานับที่ศูนย์ใหม่อีกครั้งนะคะ ต่อไปก็เป็น minute ก็คือนาทีนะคะ ก็ทำเหมือนกันค่ะ แต่อันนี้ก็คืออยู่ที่ ห้าสิบเก้า นาทีก็จะกลับมารีเซ็ตใหม่นะคะ แล้วก็วินาทีก็ทำเหมือนกันค่ะ แต่ในที่นี้ของเราคือจะเพิ่มมีกรอบที่เวลานะคะ โดยการเราใส่คำว่าเฟรมเข้าไปนะคะ ทำเหมือนเป็นแอนิเมชันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็แต่ละครั้งเราก็จะใส่คำว่า sleep นะคะ แล้วก็เวลาที่เราจะหน่วงเวลาค่ะ ในการให้มันเคลื่อนไหวของแอนิเมชันนะคะ แล้วก็เราต้องการล้างหน้าจอแต่ละครั้งของเวลาก็ใช้คำว่า system นะคะ แล้วก็ minute นะคะ เราก็จะแบบตั้ง for ไว้ตรงนี้ค่ะ เพื่อควบคุมวินาทีอีกทีนะคะ พอครบ หกสิบ วินาทีก็จะขึ้นเป็น หนึ่ง นาทีค่ะ แล้วในกรณีนี้คือต้องการสร้างกรอบดอกจันขึ้นมาครอบเวลาไว้ เราก็เลยกำหนดว่าทุกๆ สอง วินาทีจะมีดอกจันขึ้นมาทีละดอกนะคะ วนไปเรื่อยๆจนครบ หนึ่ง นาที แล้วก็วนกลับมาใหม่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เวลาที่ศูนย์ แล้วขึ้นมาหนึ่งดอกนะคะ ขึ้นมาทีละดอกนะคะ จนครบ นี่นะคะ พอเราครบ เราก็จะวนรอบดอกจันพอดีนะคะ ส่วนเราต้องการให้เวลาชั่วโมงรีเซ็ตใหม่อีกรอบ แล้วก็ใช้คำว่า if ค่ะ เข้ามาช่วยนะคะ มาลองรันกันดูค่ะ นี่นะคะ มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ แต่ที่วินาทีมันเร็ว เพราะว่าเราตั้งไว้เร็วนะคะ ดอกจันก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะคะ จบการนำเสนอแล้วขอบคุณค่ะ